ว้าโอ้มิดด้ามนะครับท่านผู้ชม
โอ้แรงอยู่ แล้วเขามาใช้กันผิดประเภทไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา สวัสดีนะครับผม
สรุปว่าพี่เขาเปลี่ยน
ว้าวเอ็กเอาใหญ่เลยเอ็กอะไรเอ็กจิโบจิเบะ มาเลยก็ซื้อแต่รถไถมาเยอะแล้วนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยว วันนี้ซื้อโฟล์คลิฟต์บ้างนะครับ เพราะว่ายกจนปวดหลังแล้ว ไอ้
อีกเลยพี่อีกอีก
มาอีก
อีกอีก อีก
แหม่ไปซื้อ
พี่ผมก็เสียวอ่ะมาอีกได้ปะล่ะ
ถอยอีกได้ปะเดี๋ยว10 ล้ออะ
เอาเหรอ
เหรอ
เอา
เหรอ
อ๋อ
พี่ขวางทางนี้ได้ปะ ทางเนี้ย
ขอขวางเนี่ยผมเสียวรถสิบล้อ
10 ล้อมันวิ่งไวอ่ะ
วิ่งไหวอ่ะ
ครับ โอเคไม่เป็นไรเรารถยกอยู่แล้วเราไม่กลัว <laughs>
อันนี้พี่รับจ้างกดยังไงครับเนี่ย
มาแล้ว ซื้อมารู้สึกว่าจะ
อ๋อสไลด์เรียก
เท่าไหร่นะคันนี้ผมซื้อมา65,000นะท่านผู้ชมเจ้าของว่าโอ้
ราคาก็
ซื้อไปเลยอ่ะ เหมือนก็ได้ฟรีว่าแม่ เจ้าของบอกขายพวกขายทิ้งๆไปงั้นแหละคนซื้อไปใช้เหมือนก็ได้ฟรีแม่ ช่างพูด เดี๋ยวลองดูระบบ แล้วเช็คระบบว่ามัน ขับได้หรือเปล่า เอาลบเข้าบวกหรือเปล่า
บวกเข้าลบ
นั่นแหละ
เราต้องพ่วง24นะทุกคนก็ไม่ใช่ ที่สรรหาพูดอะไร
ติดเปล่าก็ไม่รู้ รถไหลพี่ ผมนึกว่าแต่รถไหล ไปขาเกียร์เอ็ก แบตอ่อนอีกแล้วมั้งเนี่ย
นี่เขามีเก้าอี้นั่งข้างหลัง
โอ้เอ็ก
เอ๊ะไฟอะไรมันอยู่ข้างล่างมันมีไฟเหรอหรือยังไง
แต่ไม่พอ
เราต้องเอาสายลบเข้าไปเนี่ยอ่ะลองใหม่
ยิงหนักต่ออีก
สายกาวไม่โดน อ่ะ โอ้แบตหมดอ่ะท่านผู้ชม แบตหมด <laughs> แบตไม่พอ เอาเลย3,000ไม่ต้องทอนนะพี่ <laughs> เดี๋ยวเรียกใช้บริการใหม่ขอเบอร์โทรนะพี่ตรงนี้เนาะ ข้างรถเลยโอเคเดี๋ยวผมถ่ายไว้ก่อน
10 ล้อรถพ่วงเขาเข็นหมดอ่ะ
ล่ะโอเคเพราะผมเรียกบ่อย <laughs> ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เอา50มาอันนี้เลยนะ
อ่า
โอเคสุดละ แบตไม่พอไฟไม่พออ่ะ โอ้เสียงดังอย่างกระท่อเชียงมวลเลยอะ <laughs> ดังบอสบอสบอสไม่ใช่อะไรรถไถนะครับเสียงท่อรถไถเชียงมวล อ๋อ หึเอาลงไงอ่ะ ดันกองดินให้ดูหน่อย ดันกองดินให้ดูหน่อย
เจ๊บอกว่าลงที่ดินไม่ได้ลงที่ดินไม่ได้
เอ็กก็พูดป้าเอ็ก เออเอ็กเบาๆยังไม่ได้ถ่ายน้ำมันเครื่อง <laughs>
ทำไงวะ
ใส่เกียร์ดิ จะถอย ไปเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ โห
เจ๊เป๊ก
เอ็กมีเบรกเปล่า ถ้าดับแล้วอันนี้เลยนั่นเนี่ย เฮ้ยออกตัวล้อฟรี <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ็ก <laughs> ดันกองดินเลยเหรอ โอ้ แม่ทดสอบกำลังรถโดยการดันกองดินโอ้ใช้งานรถผิดประเภทหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> เกือบติด เอาใหม่เอาใหม่สักที เออไปไกลเลยออกตัวไกลพุ่งไกลอ๋อ
โอ้ยอย่าละ
<laughs> ไม่ไหวอ่ะ พอเอาละ
เจ๊จะยกนี่ยกได้ไหม
ว้าโอ้มิดด้ามนะครับท่านผู้ชม
แรงอยู่
ไหนเอ๊ะ
แล้วเขามาใช้กันผิดประเภทไหม
ลองยกนี่ยกได้ขึ้นสูงไหม
ระวังระวังสายไฟด้วยนะเอ็ก
ได้แค่ไหน
ตัวตักดินได้แค่นี้
อ้วนหลบนะ
หมามองเต็มเลย เอ็กระวังสายไฟเอ็ก สุดแล้ว โอเค
แค่นาน้อย
ฮะ
แค่นาน้อย
ลองยกรถกระบะเลย ยกไอ้แตนมาไหวปะ ลองดูเลย ระวังโดนอันนั้นนะ ระวังโดนเผาคด ยกแค่นิดเดียวพอ ลองทำท่ายกไอ้แต่งกันโอ้โห เอ็กซ์จะโดนเผาป่ะเอาข้าปลายงาไปละ ตรงนั้นแหละ โอเค เอาเลย
ใจแบบหมาที่ไหนอะไรก็
ฮะ มาโดนอันนั้นเหรอ แหม่ ใช้งานผิดประเภทอีกแล้วเอกไปอีกเอกเข้าไปอีก โอเค โอเค ลองยกน้องแตนดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มา ลอยแล้ว โอ้บักเอก ยางแบนเลยอ่ะ ดูดิโอ้พวกรีบอะไรว่ายางแบนก็เป็นยางตันไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โหเขาทาทานหนักอ่ะโอ้โหเจ๊ทำเสียว
โอ้ยกน้องแตนได้สบายนะท่านผู้ชม พอ
มายกอีแตนขึ้นอ่ะ
แสดงว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ยเค้กรถพี่สารระวังนะ เขาทำที่จอดให้น้องใหม่แล้วนะน้องทองหยอดนะ
ทองม้วน <laughs> จอดได้เลย
ว่ายังผมแท้ว่ะ
<laughs> เลี้ยวได้เยอะมากนะครับ
ไม่ต้องเสียบสายยางนะคะ
พอ เนอะ เห็นปะ โอ้ต่ำมาก
ประมาณ3 เมตร 4 เมตรได้อะ
มัน ไม่ได้3 เมตร <laughs> ถ้า4 เมตรมันจะสูงกว่านี้ ตอนนี้ก็พอละแค่ว่ายกใส่กระบะได้ก็โอเคแล้วนะครับ ไอ้มอม ไปโอเคนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ